ยิงลูกนี้ ทักทายก่อนเลยฮะบอลข้ามคานไปฮะ ตั้งเตะครับ พรมแดน บอลอยู่ด้านซ้ายฮะพรมแดนจ่ายคืนมาที่โตโดนบีบแล้วโตโอ้โหดูผมกล้าเล่นนะ โดนบีบ เลี้ยงไม่ผ่านตัดได้จ่ายมาลูกนี้ยังไง ยิงเรียบร้อยโอ้โหมาเด็กขนส่งฮะ1-0นะโดยการทำประตูของหมายเลข28ครับ ไปเล่นยากฮะพรมแดนฮะโดนตัดลูกนี้เสียประตูเลยฮะ ทุ่มมา บอลออกข้างมาฮะเป็นลูกทุ่มของพรมแดน ทุ่มขึ้นหน้ามาโมงออกไปได้ฮะ
บอลอย่างเดียวนะที่บอลอย่างเดียวนะไม่แกล้งเพื่อนนะไม่แกล้งเพื่อนเล่นนะ
โอ้เสมอนะ1-1ฮะ เขี่ยลูกนี้ ดูผู้รักษาประตูฮะ เข้ามา
เปลี่ยนได้ห้านะเปลี่ยนได้ห้านะเปลี่ยนได้ห้านะ
ตั้งเตะฮะ โอ้ย ยังได้ จ่ายเข้ามาผู้รักษาประตูรับไว้ได้ฮะ วางยาวขึ้นหน้ามาโอ้โหแรงฮะ บอลออกหลังไปครับ ดึงกลับโอ้ไปเกี่ยวขาลูกนี้ ได้ฟาวล์ครับพรมแดน เป็นเร็ว เคลียร์บอลไปขาด้านบนนะเป็นลูกทุ่มของพรมแดน ภูมิฮะ คืนมาหมายเลข 4คืนลง เล่นไหมฮะ ยิงแล้วออกไปแล้วฮะเป็นลูกทุ่มฮะ ของด้านเด็กขนส่งครับ ทุ่มยาวขึ้นหน้ามาหักอกลงได้หมายเลข 7ไอ้ตัวบังอยู่หมายเลข 7เป็นลูกทุ่มฮะ ทุ่มเข้ามาโป่งโอ้แม่เจ้าโตต่อยไม่ได้ ยังได้อยู่เตะอัดลูกนี้เอาเป็นลูกทุ่มฮะ ทุ่มเข้ามาหักอก ระวังฮะ บอลออกหลังไปฮะตั้งเตะมาฮะพรมแดน โต เตะบอลมาสกัดไว้ได้เก็บได้ตรงกลางนะพรมแดนแหวกลองยิงติดบล็อก บอลออกข้างฮะ ทุ่มเข้ามาโป่งสกัดออกมาได้ฮะ เอาแล้วมาบี้มาแล้วโตล็อกจิ้มออกข้างไปก่อนเลยฮะ ยิงเข้าซองฮะโต ออกมาด้านขวากับตันทีมแต่แตะหลบ ไม่ผ่านยังได้ฮะติดกลางเอาละ ล็อก ได้ มาทางด้านซ้ายจิ้มออกข้างไปก่อนผู้รักษาประตู ทุ่มมา ยิงติดบล็อก เตะอัด ผมแดนระวังนะ ตัดมาได้เอาละสวนแล้วครับ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ยังติดบล็อกครับ เป็นลูกทุ่มของหน้าเด็กขนส่งฮะเปลี่ยนตัวฮะ ทุ่มมาให้ หมายเลขอะไรหมายเลข9ฮะยิงไกลลูกนี้โอ้โหไปชนกรอบฮะ ยิงไกลอย่างเงี้ย โอ้ เป็นสั้นๆมาด้านขวาหมายเลข4ทุ่มมา เตะลูกนี้บอลแฉลบฮะ ได้เป็นลูกทุ่มฮะ ทุ่มโมงลูกนี้โอ้โหโมงย้อนกลับมาเสาสองฮะ มันไม่ตรงกรอบฮะ ทางเตะฮะพรมแดน เดินออกมาด้านขวากัปตันทีม จ่ายคืนมาหมายเลข4เปิดเข้ามาลูกนี้เตะมาแรงเลยฮะ ยังเสมออยู่ที่1-1นะฮะ โอ้ ผมแดงทุ่มขึ้นหน้ามา สกัดไว้เอ้าล้ม ตรงกลางตัดไปได้ ปล่อยบอลออกข้างไว้เอาไปลูกทุ่มฮะเด็กขนส่งครับ ทุ่ม หมายเจ็ดพักอกลงไม่ดีโอนพรมแดนตัดไม่ได้บอลออกข้างไปฮะ เสียบอลลง พรมแดน กลางบอลยิงไกลลูกนี้ บอลยังไม่ตรงกรอบฮะ หลังเตะมา โยกบอลยาวเข้ามาหน้าโกชกออกไปได้ จ่ายมาโอ้โหตัดได้อย่างดียิงหมายเจ็ดยิงอีกทีไม่โดน14ผมแดน จ่ายมา18โอ้จ่ายบอลย้อนหลังเพื่อนไหมฮะ ทุ่มขึ้นหน้ามาทันหรือเปล่า ยังไม่ทันนะบอลมันแรงไหมฮะ ตั้งเตะมา โอ้ ออกมาด้านซ้าย หายโกบังอยู่ดึงหลบเสียบอลนะเด็กขนส่งตัดได้จ่ายขึ้นหน้ามา กด ยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้าฮะ เรื่องหลัง เปิดมาตรงกลาง ผมแดน ได้ไม่ดีฮะบอลลุกไปถึงมือผู้รักษาประตูของด้านเด็กขนส่งฮะ ควางยาวขึ้นหน้า หมายเลข10เอาละฮะ สไลด์ ยังไม่ออกฮะ ยังไงฮะแฮนด์บอลนะครับ มาผมแดนล็อกหลบดึง จ่าย โยกบอลมาลูกนี้ ยิงออกหลังไว้ฮะ เตะ เคลียร์ออกมาพรมแดนได้13โอ้ยลูกนี้ ขอโทษกันด้วยฮะ ดูเพื่อนด้วยครับ เป็นฟรีคิกของนะพรมแดนนะ อยู่ที่บอลแล้วหมายเลข18แล้ว จ่ายออกมาด้านขวาหมายเลข4ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบฮะ โยกมา มันก็แรงไปฮะ จ่ายมาตรงกลางพรมแดนพลิกลูกนี้ ดึงอยู่ จ่ายมาทางด้านซ้ายยังไง ปั่นลูกนี้หลังตัวปั่นมาได้ บอลยังไม่ออกเลยฮะ ยกขึ้นหน้ามา ทันหรือเปล่ายังไงโอ้โหติดมือไม่ตรงฮะเตะมุมครับ เยี่ยมไม่ดีพรมแดนโอ้ได้ฟาวล์ฮะ โอ้แล้วรับใบเหลืองมาเลยฮะ โอ้หมายเลข17นะครับรับใบเหลืองไปครับ เตะมาอ้าวไม่ดี เกี่ยวบอลลง แย่งบอลกันอยู่แต่จังหวะสุดท้ายโดนทางด้านพรมแดนออกไปฮะเป็นลูกทุ่มของด้าน เด็กขนส่งฮะ ทุ่มเข้ามานาโกมงสกัดออกไปได้เก็บได้ตรงกลางพรมแดน ล็อก กระชากมาลูกนี้จ่ายมาด้านขวา18ลองยิงโอ้มันเข้าหน้าต่างฮะ เด็กขนส่งเปิดบอลมาไม่ดีตัดไปได้พรมแดน เด็กขนส่งเตะทิ้งเลยฮะ บอลออกข้างไปฮะ เอาแล้ว18โอ้โหไปลื่นซะก่อนนะ ไปลื่นนะ ความเร็วออกมาหมาย10มง มาให้เพื่อนผมแดงเกียร์ขึ้นหน้ามาเลยฮะบอลโดนข่ายด้านบนออกไปฮะเป็นลูกทุ่มของด้าน เด็กขนส่งฮะ พุ่งขึ้นหน้า21โดนพรมแดนตัดไปได้21จ่ายมาหมายเลข7พลิกลูกนี้ยิงด้วยขวาตรงตัวประตู เตะมุมมา